อะคาเดมี่ชนะน็อกยกสามให้วินิจสิทธิ์ของศรีล่าสุดครับแพ้คะแนนบัวแดงคมจิตเมืองนนท์ครับ
ที่ใช้ความของผู้มาเยือนครับคมปฏักไฟเตอร์ในวัย ยี่สิบสองปีครับชื่อจริงครับนายพงศธรจรัสอริยะเจริญนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาครับเป็นแชมป์มวยรอบ เป็นแชมป์มวยรอบด้วยนะครับเป็นนักชกในสังกัดของในหัวบิ๊กนครครับคุณสุเมธซื่อสัตย์ตะวันสดครับผู้จัดการก็เพชรฉลูจันทร์ครับผู้สนับสนุนก็เพชรฉลูจันทร์เทรนเนอร์ชาติชายชาวไร่อ้อยครับเป็นนักซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตครับฟอร์มล่าสุดครับที่เขากระโดงสเตเดียมแห่งนี้ก็แพ้ทางด้านของเขี้ยวพยัคฆ์
โดยดรก้องศักดิ์ยอดมณีกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติโดยดรสุปราณีพุทธาสาคณะกรรมการกีฬามวยและที่สำคัญครับเจ้าภาพครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดบุรีรัมย์
หมดแล้วครับ
เสียเปรียบช่วงหน่อยนะครับนักชกมุมแดงช่อฟ้าเป็นนักชกเจ้าถิ่นครับ ตั้งแต่เป็นนักมวยเงินแสนมาก็ไม่เคยกลับมาชกที่ถิ่นฐานบ้านเกิดเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกของเขาด้วย วันนี้เจอกับนักมวยจากสงขลาครับเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สถานป่าศูนย์การค้าแดนใต้จังหวัดสงขลา รูปร่างโครงสร้างสูงยาวกว่าครับแต่ว่าบางกว่าเล็กๆครับ
เปิดเกมเดินตามสไตล์เลยครับช่อฟ้าครับไม่ฟังเสียงแล้วครับระฆังดังมาก็เดินใส่ทันทีครับ คมปฏักก็ไม่รีบครับตั้งไว้สูงๆแล้วก็มีแข้งซ้ายหน้าครับคอยปิดเตะปิดเตะยังวนออกมาก่อนครับดูความรวดเร็วดูความหนักแรงของคู่ต่อสู้กันก่อนยกแรก
สายสูงเลยนะครับคมปฏัก ฉายาจอมปั่นเสียนนะครับไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับฉายานี้เพราะว่าเขาเตะก้านคอคู่ต่อสู้หลับเป็นว่าเล่นเลยครับ
กว่าสั้นกว่าต้องเปิดเกมครับทางด้านของช่อฟ้า เป็นอีกนักชกที่แฟนมวยชอบครับสไตล์การชกบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับแล้วก็มีทีเด็ดที่ขาดสามารถปิดเกมเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาครับ วันนี้ต้องมาดูครับชกในบ้านครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับเขาบอกว่าก้านคอซ้อมมาเลยที่นี่บุรีรัมย์บ้านผมครับช่อฟ้าเขาว่าอย่างนั้นครับ
หลังจากโควิดระลอกสามนี่กลับมาหายใจได้แล้วคนละหนึ่งไฟครับ แล้วก็ต่างคนก็ต่างแพ้มาครับช่อฟ้าแพ้ดวงสมพงษ์ที่มตกสามส่วนด้านของคมปฏักครับแพ้เขี้ยวพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ที่นี่ครับ
เปิดหัวคู่มวยคู่แรกครับรายการมวยสุดยิ่งใหญ่ในรอบสิบปีครับ ศึกมวยไทยมรดกคนไทยเสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับเป็นรายการที่รวบรวมสุดยอดนักชกระดับประเทศและก็ระดับโลกมารวมกันที่นี่ครับ รวมถึงการประสานงานให้โปรโมเตอร์ทุกศึกทุกสายครับมาทำการจัดการแข่งขันที่ศึกมวยไทยมรดกคนไทยแห่งนี้ครับ
วงการมวยรวมกันเราอยู่ครับ จับมือไว้แล้วเดินไปด้วยกันครับ แต่ว่าตอนนี้บนเวที เป็นฝ่ายขยับเข้าหาครับ สไตล์การทำมวยของพี่ตู่แสงเทียนน้อย ก็ประมาณนี้ครับเป็นมวยเดินเปิดเกมครับชกสนุกถูกใจคนดู คมปฏักเป็นมวยจังหวะฝีมือครับรอดักจังหวะสอง
ยัง
เดินไม่เร็วเดินไม่ติดเท่าไหร่ครับทางด้านของช่อฟ้าครับ อุ้ยพยายามจะสับศอกขวาครับ ตีในครับไล่แขนตั้งกันไว้เฉยๆครับยังไม่มีใครเร่งอะไรครับ ทดสอบวัดพละกำลังกันก่อนครับยกแรก
แหมประกบไปต่อยนะครับโดนแข้งซ้าย ซ้ายหน้าดีครับคมปฏักดูว่าวันนี้ช่อฟ้าจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรครับมวยไทยมีกันมีแก้กันหมดยกที่หนึ่งพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
ประเดิมด้วยทักทายด้วยหมัดครับก่อนจะล็อกวงในแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับลูกถนัดครับใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินบทวิ่งขยี้เลยครับพี่พี่ป๋อง
เสียบขวาครับสับศอกขวาครับซ้ายสูงครับคมปฏัก เสียบซ้ายเอาไว้ครับหมัดขวาศอกขวาคืนไปครับแม่เฉียวไปเฉียดมาครับยังโดนไม่เต็ม
เมื่อไม่ได้เผลอไม่ได้นะครับจังหวะไล่แขนวงในครับเสียบเข่าเพลินๆนี่โดนศอกหล่นได้เหมือนกันครับ ช่อฟ้าลุยครับโอ้ยแต่กันคอครับเรียบร้อยไหมโอ้โห ต้องนับนะครับโอ้มุนมุนช่อฟ้ายังไงครับเอาแล้วครับพยายามเรียกคืนสติครับเอาแล้ว
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับเนี่ยครับลูก
ผมมาตัก โอ้โห
ซ้ายแทงเขาขวาครับคมปฏักตีเขาขวาแข้งสูง
โอ้ ใจได้ไงครับ
อก
เอ้า
หนึ่งสองสามครับหมัดหนึ่งสองสามครับเอียงไปเอียงมาครับทางด้านของช่อฟ้า
ยังไงครับ ช่อฟ้า
ครับ
เอา ตีเข้าไปโอ้โหคมปฏักมาชุดใหญ่เลยครับโอ้โหช่อฟ้านี่ไม่ทันตั้งตัวหายใจไม่ทันนะครับเป็นนาทีวิกฤตครับคืนไม่คืนคืนไม่พยายามคมปฏักตีแข้งซ้ายให้ซ้ายเข้าไปอีกเอาดูครับ
ลุยหนักมากเลยครับคมปฏักครับเตะซ้ายสูงครับโอ้โหเนี่ยครับพอพูดจบปุ๊บเขาไม่หวงเลยนะครับจอมปั่นเสียงครับ
โอ้โห
เฮม้วนแผ่นดิน
นี่แหละครับเจ้าของฉายาจอมบ่ายเสียงครับแข้งซ้ายครับต้นยกสองทีเดียวเท่านั้นเองครับ โอ้โหได้เฮเลยครับ
โอ้เป็นโจทย์ยากแล้วนะครับเพราะว่าตัวเองโดนนับแปดไปครับช่อฟ้าทุกอย่างเป็นไปได้ครับขึ้นยกสองเท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่าต้องเรียกสติกลับคืนมาให้หมด
เริ่มฟื้นแล้วครับช่อฟ้าพอฟื้นแล้วเดินต่อครับแต่มุมขวานี่ต้องระวังครับแข้งซ้ายของกระดาษออกได้เร็วครับแล้วก็แม่นยำด้วย
แข้งมาครับช่อฟ้าเดินต่อครับเกมกดดันครับช่อฟ้าโดนนับแปดครับหัวก้านคอครับม้วนลงตามแข้งครับ วางแข้งซ้ายเอาไว้ครับคมปฏัก ยังครับยังตีไม่ได้
เริ่มดีขึ้นแล้วครับทางด้านของช่อฟ้าครับคมปฏักเองก็ไม่เร่งเกมแล้วครับได้ชุดใหญ่ไปเมื่อสักครู่นี้นี่พอก่อนครับออกมาตั้งรับก่อนครับช่อฟ้าเดินครับพยายามจะสับขวาแต่ว่าโดนกดแขนไว้อยู่ครับอ่ะในมาดูครับ
จะเล่นเกมสั้นนะครับคมปฏักครับแต่ว่าช่อฟ้ายืนอยู่ได้พอรู้ว่าคู่ต่อสู้ยืนได้คมปฏักออกมาโดนหมัดขวาแทงขวาไป
เอาแล้วแทงขึ้นมาครับช่อฟ้าออกตัว ดูครับมีมาเพราะคมปฏักนี่แข้งซ้ายสูงตลอดครับพี่หมอ
ดึงซ้ายเอาไว้ครับหมัดขวาของช่อฟ้าเจอเข่าซ้ายของคมปฏักมาลูกนี้ระดับแข็งทั้งไหลครับ
ไม่สนแล้วครับเดินอย่างเดียว ช่อฟ้าโอ้โหจะสับศอกโดนเกี่ยวขาหน้าครับหัวทิ่มเลยครับ มาลุยต่อครับช่อฟ้า
สั่งยาเลยนะครับ โดนหมัดเข้าไปที่ขาหน้าครับมาแล้วตัวตัวเลยครับจับโฟกัสไม่ได้พักก่อนครับมันเหลือเกิน ต้องมีอาวุธรับตีเข่าขวาครับดูว่าทางด้านของคมปฏักโดนบ้างแล้วจะมียุบหรือเปล่าครับเราเห็นแล้วนะครับว่าช่อฟ้าโดนไปแล้วครับแต่ว่าทนได้
อ้าวแข้งซ้ายก้านคอมาอีกแล้วครับช่อฟ้าเปิดเกมเร็วครับดูครับเบียดเข้าไปครับลุย ต้องเร่งต้องเอาคืนให้ได้เลยครับเพราะว่าโดนรัดค้ำไว้ก่อนครับเสียเปรียบครับสถานการณ์ตอนนี้
ตีเข่าขวาครับขวาโต้ไปครับตั้งแขนลุยหนักเลยครับช่อฟ้าครับนี่ครับทิมผมครับ ทิมผมแต่ว่าโดนเตะก้านคอไปแล้วครับปักซ้ายลำตัวสับศอกซ้ายไม่ถึง
ยังไม่หยุดเดินครับช่อฟ้าวางแข้งขวา ขวาตามเข้าไปครับคมปฏักนี่ดูมั่นใจเลยครับพอได้นับมายกนี้ออกมานี่ชกในเกมของตัวเองครับเน้นตั้งรับคอยดักโต้ครับแล้วก็มีลูกแข้งซ้ายตีหน้าแบบนี้ครับคอยเล่นงานทางด้านของช่อฟ้า
เดินต่อนะครับช่อฟ้าครับคมปฏักนี้เคยยกนับคู่ต่อสู้แต่ตัวเองกลับมาแพ้น็อกก็เคยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าครั้งนี้เขาจะนำความผิดพลาดตรงนั้นมาแก้ไขให้มันดีขึ้นหรือเปล่าครับตีเข่าขวาครับช่อฟ้าเจอซ้ายโต้จากคมปฏัก
ต้องระวังครับช่อฟ้านี่แกปล้ำในตีเพลินๆนี่สอกมาตอนไหนไม่รู้ครับแต่ว่าคมปฏักยังไม่เผลอโอ้โหยัดเข่าขวาดอกนี้ครับคืนขวาไป
ขวาไปขวาคืนครับต่อยขวาลำตัวโยนเข่าซ้ายยาวๆครับสับศอกไม่ถึงครับ ลึกไม่พอฮุกซ้ายก็เฉียว
ของนั้นแรงๆครับทางด้านของช่อฟ้าครับของคมเล่นของคมแล้วครับยังไง หุกขวา คมปฏักที่พอได้แล้วก็ตั้งกลางไว้ก่อนครับเบรกให้กรรมการมาแยกก่อนครับเริ่มใหม่
เดินหน้าเต็มสูบเลยนะครับเบียดคันเร่งมิดแต่จะแซงได้ไม่ได้เดี๋ยวรอติดตามครับมีเวลาดูอีกหลายยกถ้าเกิดไม่หลับไปซะก่อนครับนอนมาเต็มอิ่มแล้วมันเถอะปักแข้งเข่าซ้ายไว้คมปฏัก
พอโดนนับแล้วทำให้เกมมันเบียดและเกมบีบให้ช่อฟ้าต้องเร่งครับทำให้เกมคู่นี้สนุกเข้มข้นเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ
เปิดหน้าแรกแล้วนะครับตอนนี้ครับแหม ไม่เองก็ฆ่าเลยแหละครับตายเป็นตายครับ
ดูสีหน้าดูเอาจริงเอาจังมากครับช่อฟ้าศอกขวาศอกซ้ายมาหมดแล้วครับดูครับจะโดนศอกหนักจิ้มท้องเข้าไป ซ้ายหมัดขวามาช่อฟ้า
ไปขวาโอ้โหตัวครับโดนแข้งซ้ายของคมปฏักครับ โดนลำตัวนะครับโดนลำตัวครับนวดลำตัวครับสับศอกขวาครับคมปฏักเอาไงครับ
ตัวแข็งหรือเปล่าครับแม่ดูเหมือนจะช็อตไปหรือเปล่าครับผมตามช่อฟ้าไม่สนครับแม่ได้ทีนี่ลุยแหลกเลยครับ
ทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดนะครับโอ้ ยกที่สามครับเป็นราวที่พักก่อนนะครับมา เสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับ สุดยอดโปรโมเตอร์แถวหน้าของเมืองไทยครับสามท่านครับร่วมด้วยช่วยกัน
เกมเปิดเกมครับต่อยอย่าง เดียวครับช่อฟ้า ยกนี้ทิ้งทุกอย่างไว้แล้วครับเน้นหมัดหักศอกแต่ว่าแข้งซ้ายของคมปฏักยังมีอยู่ครับเอาครับเดินเร็วขึ้นคมปฏักก็เตะมากขึ้นครับแข้งซ้าย
คนหัวได้เยอะเลยครับแข้งเข่าขวา ตีนซ้ายเอาไว้ครับ ต่อยลำตัวครับโอ้ยมาอีกแล้วนะครับไม่ได้ถอยก็ตัดให้ครับก้านคอเนี่ย
อุ้ย เดินต่อยเพลินๆไม่ได้ครับช่อฟ้าครับ คมปฏักมายกนี้ดูสุขุมรัดกุมครับ ชกเรื่อยๆชกตามเกมครับมีแข้งซ้ายหน้านะครับเป็น อาวุธเด็ดครับคอยปิดเบรกไม่ให้ช่อฟ้าเดินต่อยได้ง่ายๆครับ
พยายามจะตัดขาหน้าครับ เตะซ้ายมาครับนี่ครับมือขวาของช่อฟ้าต้องไม่ตกครับมือต้องไม่ตกการต้องไม่หล่น งัดซ้ายมาแล้วก็แทงเข่าขวาครับต่อยลำตัวครับล่างสลับบน
ท้องท้องท้อง ยืนระยะได้ดีครับดูครับ ป้องกันตัวแล้วโต้กลับก็ออกแข้งขวาตรงนี้ขวามาครับ ขวาสวยนะครับ
พยายามจะแทงเข่าขวาเอาไว้ครับช่อฟ้าตีเข่าขวา กรรมการชุดใหญ่ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับมาตัดสินวันนี้นำโดย นายประจักษ์ภักดี
หมัดอย่างเดียวครับช่อฟ้า ยกที่สี่นะครับไม่ใช่ยกที่ห้าเขาเดินพักไว้ก่อนครับก็เลยต้องเริ่มต่อยหมัดก่อนนะครับต่อยหมัดขวา ต่อยท้องต่อยท้องขวาครับเลี้ยงลำตัว ต่อยหมัดได้หลากหลายครับช่อฟ้าทั้งต่อยบนแล้วก็ได้ลุ้นได้เฮได้เสียวครับ
ที่มีเวทีอื่นใดมากมายครับโอ้ขวาครับไม่หนีเลิกเลยครับ ใครยังมองขยับไปต่อครับ
เอาเลยเอาเลย หวดหวดหวด ขวาโต้แล้วครับ
ขวาแน่นครับขวา แม่หมัดที่เคย ขยับต่อครับช่อฟ้าครับ ไปต่อครับไปต่อไม่ต้องรอนะครับ ตัว ไปขวาครับเตะขวาได้แทงเข่าซ้ายครับคมปฏัก ครับเตะขวาครับแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้
ปิดเกมให้ช้าลงครับแล้วคมปฏักแต่ว่าช่อฟ้าเดินเร็วเหลือเกินแข้งซ้ายยังออกได้ต่อเนื่องครับแต่ว่าด้วยทรงมวยที่ช่อฟ้าเป็นหลักกับเกมเดินครับทำให้ดูว่ากำลังแรงขึ้นมาแล้วครับ
ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับเดินต่อครับแล้วหลักพันมาครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวมาสนุกกันต่อช่อฟ้าฟ้าสว่างแล้วก็พนมไพรครับวันนี้จะดูพนมไพรด้วยนะครับแต่ว่าย้ายไปอยู่แฟร์เทคแล้วนะครับพบกับเสกสรรครับในคู่สุดท้าย
สามนาทีสุดท้ายครับช่อฟ้าครับโอ้โหเตะสะบัดเลยครับแข้งขวา นี่เป็นช่วงแรกเท่านั้นนะครับของรายการศึกบันไดมรดกไทยครับช่วงแรกเป็นราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์นะครับช่วงที่สองก็เป็น ศึกบันไดมรดกบันไดราชดำเนินเวทีราชดำเนินบวกช่องสมหมายนะครับก็จะทำการถ่ายทอดสดกันทาง เอ เอส Play ครับเริ่มเวลาสองทุ่มครึ่งครับ
เดินต่อครับเอาเข่าขวาครับ ขยับขยับเตะขวาครับคมปฏักยกซ้ายบังครับแล้วก็บิ้วตอนนี้ก็ทวนเข็มนาฬิกาครับจังหวะหมุนของคมปฏักครับ
ยกสุดท้ายนี่คมปฏักนี่กะเดียวครับดูมั่นอกมั่นใจแล้วครับ ช่อฟ้าเองก็ยังไม่ละความพยายามครับวันนี้ชกในบ้านด้วยครับ จังหวัดบุรีรัมย์พี่ด้วยเอาที่ของยังพอลุ้นยังพอมีความหวัง
เผลอๆก็มีก้านคอครับคมปฏักครับ เดินต่อครับช่อฟ้าครับ พยายามออกซ้ายแล้วก็โดนของซ้ายมือตัวเองครับ
วงในก็กรรมการพยายามจะล็อกจะรัดจะมัดไว้ครับให้กรรมการมาเบรกเกมไว้ครับ
เดินต่อครับไม่ลดละความพยายามครับเหลืออยู่ครึ่งทางครับในยกที่ห้าครับนี่แหละครับพระเอกมีวินมอไซค์ที่จ้างมาแล้วครับ จะตามกวดให้ได้ครับ ไล่แขนเอาไว้เหนี่ยวแขนเอาไว้ครับคมปฏัก ไล่ขวาครับช่อฟ้า
พยายามจะเร่งเอาคืนครับดูท้องดูแล้วครับ อีกครับดูจะเอาหัวมากครับโดนแล้วครับ โดนแล้วยังไงครับช่อฟ้ามีพลังขึ้นมาหรือเปล่า พลังฮึดสู้ไหม ช่อฟ้า
มาตามสโลแกนพลังฮึดสู้ ของกีฬาไทย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับนี่ครับไม่สู้ก็ไม่มีรู้แพ้ ไปต่อครับหมัดขวาซ้าย หมัดศอกซ้ายครับดูว่า
เอาแล้วครับ
มีบน
เอาแล้วครับนาทีสุดท้ายครับ แรงขึ้นมาเรื่อยๆครับช่อฟ้า
ไปครับไปครับ เด็กถิ่นครับเด็กถิ่นเตะขวาครับ ขยับขยับหมัดโดนซ้ายหมัดขวาไม่โดนไปไปไป หมัดขวาตีเข่าขวาตาม
โอ้โหชกแบบนี้ครับทั้งสองใจดีก็บอกว่าได้ใจแฟนมวยไปเต็มๆเลยครับนี่ครับชมอยู่ทางอมรินทร์ทีวีสามสิบสี่ครับนี่ครับ
เข้มข้นครับ
ช่อฟ้า พยายามเดินครับหมดยกครับโอ้โห สุดยอดครับคู่เปิดหัวของศึกมวยไทยมรดกมวยไทย
และนี่
ถนนราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับ
และนี่ก็เป็นภาพที่สุดยอดมากๆนะครับเหนือชัยชนะทั้งหมดทั้งปวงก็คือน้ำใจของนักมวยไทยนะครับไม่อยู่ในกติกานะครับแต่ว่าอยู่ในสปิริตของนักมวยไทยทุกคน รุ่นพี่รุ่นน้องครับมี คู่แรกผ่านไป